เปิดตัวชุดประจำชาติกับรองอันดับ สี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง กับมาริมาสุพัชราเกลี้ยงพร้อม กับชุดที่จะไปใช้บนเวที Miss Tourism International สองพันยี่สิบสอง ขอเชิญรับชมได้เลยครับ And the national costume for first runner-up Miss Grand Thailand twenty twenty-two, Marima Supatra Kriengprom from Miss Tourism International twenty twenty-two. ชุดแมงยุมวะ แมงยุมวะคือแมงกระพรุนน้ำจืดสายพันธุ์น้ำไหลสายพันธุ์เดียวในประเทศไทย ที่พบได้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นแมงกะพรุนน้ำจืดอันดับหกของโลก มีลักษณะการเคลื่อนไหวหุบเข้าและกางออก คล้ายการขยุ่มและชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นจึงเรียกขานกันว่าแมงยุมวะ ซึ่งสามารถพบเห็นได้ที่แก่งบางระจัน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ชุดออกแบบโดย สุทธิสรอินสม ตัดเย็บโดยร้านห้องชุดฟรอง
Just let our sparkling seas wash all your cares away. More than you ever knew how to be free. A world of make
And next we have the national costume for second runner-up Miss Grand Thailand twenty twenty-two, Tanawan Wick for the Miss Grand twenty twenty-two. ชุดคนเลี้ยงช้าง ช้างถือเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย ที่แสดงถึงพลังอำนาจบารมีและความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นจังหวัดของเมืองช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก และชาวสุรินทร์มีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับช้างและถือว่าช้างเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ช้างเกื้อกูลคน คนดูแลช้าง จึงได้หยิบยกวิถีชีวิตช้างกับคนของชาวสุรินทร์มาเป็นแรงบันดาลใจในชุดประจำชาติชุดนี้ ชุดออกแบบตัดเย็บโดย คนสร้างศิลป์ by อนุชาแพงมา และห้องเสื้อบ้านใส่ทอง by พงศกรสถิตยารักษ์
Heaven here on earth, we can inspire your dreams. Let our two worlds collide, there's wonders to see.
A world of make-believe, sharing your smile. It has to be Thailand, once in a lifetime.
And next we have the national costume for first runner-up Miss Grand Thailand twenty twenty-two, Heidi Amanda Amanda Jensen from Miss Intercontinental twenty twenty-two. ชุดศรัทธาสมุทร องค์นาคานาคินีผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มอบสายน้ำความร่มเย็น อุดมสมบูรณ์ ผู้พิทักษ์ปกปักรักษาโลกมนุษย์ ชาวไทยมีความเชื่อและนับถือพญานาค ซึ่งจะปรากฏได้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ ทั้งงานสถาปัตยกรรม วัดวาอาราม ภาพจิตรกรรม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญ ซึ่งผูกโยงร้อยเรียงเรื่องราวต่างๆ ที่เชื่อมโยงความเชื่อของพญานาค พุทธศาสนา ประเพณี และวัฒนธรรม ชุดออกแบบโดยคุณทิวากรแก้ววงศา ตัดเย็บโดยทัชใจ
A different feeling, a deeper happiness. Once in a lifetime, from simple stories to nights of glorious heaven. All here for
เอาละครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และนี่คือ ชุดประจำ
New friends will guide you through to reach the best of you.
ชาติของพวกเธอ ทั้งสามคนครับ
Once in a lifetime, so help them find you.
ทั้งมาริมา
Let them remind you a new life.
ไฮ ดี้และทีน่า เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆและนี่นะครับ เราเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันนะครับ กับชุดประจำชาติของน้องๆทั้งสามคนนะครับ บนเวทีระดับนานาชาตินะครับ ทั้งสามเวทีเลย ครับผมตอนนี้ครับอ่ะให้อมาริมาเอาลงก่อน เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆของเราทั้งสามคนนะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง หลังจากที่ได้สวมใส่ชุดนี้ และที่สำคัญชุดนี้จะเป็นชุดของน้องๆบนเวทีระดับนานาชาติครับมาริมาครับ
ก็สำหรับชุดนี้นะคะมารู้สึกว่าเป็นชุดที่ท้าทายมากๆ แต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถของมาแน่นอน เพราะว่าเป็นชุดที่จะต้องใช้พลังงานกล้ามแขนเยอะมากในการที่เราต้องแบบยุมวะ แล้วคือเราต้องทำเพราะไม่งั้นมันจะไม่ใช่signature ของชุด แล้วมาก็เชื่อว่านะคะ ต่างประเทศจะต้อง love ชุดนี้แน่นอน เพราะมันยิ่งใหญ่อลังการมาก
ขอบคุณมาริมานะครับอ่ะขออนุญาต ขยับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ไปหาน้องช้างของเรากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับทีน่าของเราเป็นยังไงบ้างครับน้องช้าง
ทำไม่ได้ สวัสดีค่ะ สวัสดี ก็ทีน่ารู้สึกดีใจนะคะ เห็นไหมคะ งวงบังนิดนึง รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้สวมใส่ชุดช้างเป็นชุดประจำชาติ หอบเลยอะ ก็นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าชุดเนี้ย คือถ้าถามว่าถามต่างชาติว่านึกถึงประเทศไทยเขานึกถึงอะไร เขาก็ต้องนึกถึงช้างเป็นอันดับแรก แล้วก็เชื่อว่าชุดช้างชุดนี้จะสามารถไปมัดใจกรรมการของเวที The Miss Globe ได้ค่ะพี่แชมป์
ผมแน่นอนครับว่าชุดนี้นะครับต้องมัดใจคณะกรรมการนะครับ และเป็นอีกหนึ่ง signature ของเรานะครับ ถ้าเกิดนึกถึงเมืองไทยนะครับ เราก็ต้องนึกถึงช้างไทยนั่นเองนะครับ และนี่คือชุดประจำชาติของทีน่าบนเวที The Miss Globe นั่นเองครับ ไปกันที่อีกหนึ่งคน สวัสดีครับไฮดี้ครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้สวมใส่ชุดนี้นะครับที่จะเป็นนะครับชุดประจำชาติของเวที Miss Intercontinental ครับ
รู้สึกทรงพลังค่ะ เพราะว่าบอกตามตรงว่ามันบ่งบอกความเป็นไทยมากๆ แล้วบอกความเป็นเอ่อครอบครัวของไฮดี้มากๆนะคะ เพราะคุณแม่ไฮดี้เองเนี่ยเป็นสายพญานาค แล้วพอเราได้เกียรติใส่ชุดนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกแบบเหมือนมีแม่มาเดินด้วย feeling เหมือนมีแม่มาให้กำลังใจ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไปถึงอียิปต์เนี่ยอาจจะห่างไกลบ้านถึงสามอาทิตย์ก็จริง แต่พอได้ใส่ชุดนี้เดินบนเวทีอีกครั้งเนี่ยไฮดี้เชื่อว่าคุณแม่ดี้จะส่งต่อบทสวดมาให้ไฮดี้แน่นอนทำให้ไฮดี้เนี่ยไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยเวทมนต์และได้ด้วยบทสวดมันต้องได้สักทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกว่าเราจะมีความทรงพลังมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะต้องคว้ามงสองได้แน่จากการได้ใส่ชุดนี้แน่นอนค่ะ
โอ้สุดยอดจริงๆครับ อ่ะท้ายกันนี้อยากจะฝากแรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆสักนิดหนึ่งนะครับไฮดี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง สี่ คนนะคะ แล้วก็รอติดตามด้วยว่าน้องหนูดีจะได้ไปเวทีไหน แล้วก็ฝากเชียร์พวกเราทั้ง มิสแกรนด์ไทยแลนด์เลยนะคะ เราบอกตามตรงว่าพวกเราเนี่ยทำเต็มที่กันมากจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่างานจะรัดตัวกันบ้าง famous บ้างใดๆ แต่เราก็มีเวลาที่จะแบ่งไปเตรียมตัวของเรากันแน่นอนนะคะ เพราะเราไม่ได้ไปกันเล่นๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเราได้ top ไฟว์ Miss Grand Thailand แล้วเราจะเพียงพอหรือพอแค่นี้ เราจะเอามงมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ชีวิตเราจะทำได้ จะทำให้พอให้ประเทศไทยภูมิใจในตัวพวกเราไทยแลนด์ได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไฮดี้ด้วยนะครับอ่ะมาทางด้านนี้มาทางฝั่งของทีน่ากันบ้าง อยากจะขอกำลังใจอะไรจากแฟนๆของเราบ้างครับทีน่า
ก็การประกวดครั้งนี้นะคะ พวกเราก็เตรียมตัวกันมาอย่างดีจริงๆค่ะ แล้วก็ตั้งใจกันมากๆ ก็เลยอยากจะขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องชาวแกรนด์นะคะ แฟนคลับทุกคนที่รับชมผ่านณที่นี้แล้วก็ผ่านไลฟ์สดด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีน่า มาริมาไฮดี้พี่อิงฟ้า แล้วก็เร็วๆนี้จะเป็นน้องหนูดีนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยค่ะ พวกเราทุกคนจะเอามงกลับมาให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากวงทีน่าคืนด้วยนะครับ
ครับผมไปทางด้านนู้นกันบ้างครับมาริมาครับ
อยากจะให้ขอกำลังใจจากแฟนๆที่เชียร์เราทางด้านนี้ครับมาริมา
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ มาขอสัญญาไว้ตรงนี้ก่อนว่าจะยกเวทเยอะๆ แล้วมันบังคับให้มาออกกำลังกายไปในตัวด้วย เพราะว่าเราจะต้องแบบเอาอยู่ไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติหรือชุด final หรือชุดอะไรก็แล้วแต่แล้วมาเชื่อว่ามาทำได้ แล้วก็อยากจะขอกำลังใจจากพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆแฟนคลับทั้งในฮอลล์นี้แล้วก็ในไลฟ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้มาแล้วก็ไหนๆก็เดือนพฤศจินะคะ พี่ฟ้าก็เสร็จแล้ว ใครอยากไปเชียร์มาที่มาเลเซียก็ยินดีนะคะ
เอาละครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทั้งสามคนของเรากันด้วยนะครับมาริมาทีน่าและไฮดี้ครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปพบกับชุดประจำชาติของอิงฟ้ากันนั้นนะครับชุดประจำชาติ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง สำหรับการประกวด Miss Grand International ชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่ง ชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่งเป็นชุดที่ถ่ายทอดศาสตร์และศิลป์ในการต่อสู้ที่มีมนต์ขลังและเปลี่ยนไปด้วยเสน่ห์กับท่วงท่าลีลาอันสง่างามแต่แฝงความดุดันและทรงพลังชุดได้ถ่ายทอดถึงนาฏมวยไทยโดยมีโขนเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่การบูรณาการการผสมผสานของศาสตร์และศิลป์ของวัฒนธรรมไทยพร้อมทั้งหยิบยกหนุมานตัวละครที่มีความเกี่ยวโยงกับท่ามวยลพบุรีมาเป็นกลยุทธ์ในการนำเสนอชุดประจำชาติอย่างสร้างสรรค์ต่อสายตาชาวโลกชุดออกแบบและตัดเย็บโดยอาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์
Wash all your cares away. More than you ever knew how to be free. A world of
เอาละครับและนี่เลยครับคือชุดประจำชาติของอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand กับชุดหนุมานไทยบ็อกซิ่ง
Relive the stories of ancient glory.
เอาละครับสุดยอดจริงๆครับอิงฟ้ากับชุดประจำชาติชุดนี้นะครับสวัสดีครับ อ่าสุดยอดจริงๆ สัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงครับอิงฟ้าทำไมเราถึงได้เลือกชุดนี้เป็นชุดประจำชาติของเราบนเวที Miss Grand International ครับ
ก็ชุดนี้เอ่อจริงๆชอบมากค่ะชอบตั้งแต่ในรอบประกวดแล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือมีความเป็นไทยมากๆหนุมานนี่ก็คือเป็นประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ อยากจะสื่อให้คนไทยเอ่อคนต่างชาติได้เห็นว่าความเป็นไทยความสวยงาม แล้วก็ในความสวยงามนั้นมันแฝงความสตรองความแข็งแรงอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ จะมีความเป็นแบบจิปโปะนิดนึง <laughs> แล้วตัวนี้มันก็จะมีความน่ารักซุกซนของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็อยากจะเอาชุดนี้แหละค่ะ เป็นชุดประจำประจำเอ่อชุดประจำชาติ ใช่ค่ะ
ผมและนี่นะครับคือชุดประจำชาติของอิงฟ้าวราหะนะครับหนุมานไทยบ็อกซิ่ง เรียกได้ว่าทั้งสวยสง่างามนะครับแล้วก็ตรงกับบุคลิกของอิงฟ้าด้วยนะครับเอาละครับและในตอนนี้ครับขอเชิญน้องๆทั้งสามคนนะครับทางด้านหน้าเลยขอเชิญมาริมานะครับทีน่าและไฮดี้ครับ เรียนเชิญครับ และขอเชิญน้องๆทั้งสามคนนะครับนี่เลยคือการเปิดตัวชุดประจำชาติอย่างเป็นทางการนะครับบนเวทีนะครับทั้งสี่เวทีไม่ว่าจะเป็น Miss Grand International Miss Intercontinental The Miss Globe และ Miss Tourism International ครับ
Just let our sparkling seas wash all your cares away.
มาแล้วนะครับ ทั้งสามคน
More than you ever knew how to be free.
ไม่ตกใจกันเองครับไม่ตกใจกันเองครับ
A world of make-believe, sharing your smile. It
พี่หนุมานอย่าทำร้ายน้องช้างนะครับ เอาละครับและขอเสียงปรบมือให้กับตัวแทนประเทศไทยของเราทั้งสี่คนด้วยนะครับ มาริมาชีน่าไฮดี้และอิงฟ้าครับ เอาละครับแน่นอนว่านอกจากกำลังใจที่ล้นหลามจากแฟนๆของเรานะครับที่อยู่ณโชว์ดีซีฮอลล์รวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง Facebook Live กันแล้วนะครับแน่นอนว่าอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญนะครับที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังและคอยผลักดันพวกเธอไปสู่ความสำเร็จณตอนนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลประธานกองประกวด Miss Grand Thailand
You never be the same. The things you see will change you. Always and
ครับผมณโอกาสนี้อยากจะให้พี่ณวัฒน์ อยากจะให้พี่ณวัฒน์นะครับได้ให้กำลังใจน้องๆนะครับที่เป็นตัวแทนนะครับของการประกวดในเวทีระดับนานาชาติครับ
ครับก็ขอบคุณทุกๆท่านที่สนับสนุนน้องๆนะครับแล้วก็ผมเองอยู่เบื้องหลังนะครับก็มีความเหนื่อยในระดับหนึ่งแต่ผมมั่นใจว่าน้องๆทุกคนนั้น เหนื่อยมากกว่าหลายๆคนรวมถึงอาจจะเหนื่อยมากกว่าผมนะครับเพราะต้องแบกความหวังไว้กับทุกๆคนด้วย นะครับขอความร่วมมือนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ส่งกำลังใจกันเยอะๆแชทกันเยอะๆนะครับแล้วก็นะครับทุกโซเชียลมีเดียในทุกแพลตฟอร์มทุกอย่างนะครับเมื่อถึงเวลาที่ใครไปประกวดไฮดี้ไปประกวดมาริมาไปประกวดนะครับทีน่าและสุดท้ายเนี่ยก็คืออิงฟ้าช่วยสร้างแพลตฟอร์มที่มันเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กให้หนักที่สุดผมเชื่อว่าโลกนี้จะแคบลงถ้าเราสามารถ connect กันด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กได้เพราะฉะนั้นนะครับเราเริ่มต้นสร้างอาณาจักรอันยิ่งใหญ่สำหรับชาวไทยให้ชาวต่างชาติได้รับรู้มากขึ้นนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับนะครับ ดีไซเนอร์นะครับทีมหลังบ้านทุกๆทีมนะครับขอบคุณสำหรับทุกทีมทุกจังหวัดด้วยที่ส่งน้องๆมาจนถึงตรงนี้ผมมีหน้าที่จะส่งน้องๆต่อไปในระดับสากลก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจและตัวผมเองก็อวยพรให้น้องทั้งสี่คนนะครับพูดเหมือนเดิมครับมงกุฎไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้องมีเวลาที่มีค่าที่สุดที่ไปอยู่ในต่างประเทศที่นั่นให้มีความสุขที่สุดนั่นคือประสบการณ์ once in your lifetime ครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณขอให้โชคดีทั้งสี่คนนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ แต่ว่าเรายังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ด้วยครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราก็ยังได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรตินะครับ คุณภาวินีนะครับจะมามอบของที่ระลึกให้กับคุณณวัฒน์เดี๋ยวขอเชิญคุณณวัฒน์เลยครับ
ครับพอดี
ให้กับอิงฟ้าด้วย
พอดีนะครับคุณภาวินีนะครับเป็นแขก วี ไอ พี ของเราและเป็นแฟนคลับน้องอิงฟ้านะครับเบอร์เอิญว่าติดธุระเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตขอตัวกลับไปก่อนขอมอบแหวนเพชรเป็นกำลังใจให้น้องอิงฟ้านะครับหนึ่งวงแต่แกกระซิบแบบว่าประมาณแสนกว่าบาทผมก็ไม่รู้เท่าไหร่เอาเป็นว่านะครับเราให้ดูเป็นตัวอย่างละกันสวยสดงดงามวงเบิ่มเทิมขนาดนี้นะฮะเขาบอกว่าใส่ไปเลยครับความหมายของอันนี้ก็คือสตาร์คุณจะต้องเป็นดาวดวงใหญ่ในโลกใบนี้เขาบอกคำพูดนี้มาผมต้องพูดต่อขอให้โชคดีครับ
ครับผมขอขอบคุณคุณภาวินีด้วยนะครับสำหรับของขวัญให้กับน้องอิงฟ้านะครับ กับแหวนเพชรของเรามูลค่ากว่า หนึ่งแสนบาท ขอบคุณคุณภาวินีด้วยนะครับ และขอเรียนเชิญคุณณวัฒน์ยังอยู่ต่อด้านบนเวทีเพื่อร่วมบันทึกภาพร่วมกับน้องๆของเรานะครับทั้งสี่คนครับ